สวัสดีค่ะ พามาชมสวนตอนเช้าๆนะคะ อันนี้ปลูกต้นกล้าไว้ แซมไว้ตามที่ อันนี้คือต้นข้าวนะคะ หวานกล้า นี่ต้นไม้สักกำลังงามงาม อันนี้หลังฝนตก เดี๋ยวค่อยไปดู โอ้ มันออกดอกแล้วเด้อ ดอกสวยเลยถั่วฝักยาว เราตะเมอตีนมั้ง อันนี้ดอกกระเจียวเด้อ มีแต่ต้นยังไม่ออก ดอกกระเจียว โอ้ ต้นนี้มันล้มเนาะ ต้นสักนี่มันล้มเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเด้อ เออ ใกล้ๆเด้อ มาออกดอกแล้ว ติดฝักแล้วแหละ ดูใกล้ๆหน่อย สวนเล็กๆนะคะ แต่ว่าปลูกหลากหลาย บรรยากาศเช้านี้ดีมากๆ สดชื่นมากเลย